ผมจะให้ดูปุ๋ยเลยครับที่ผมใช้ครับนี่ครับปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ตาอินทรีย์พันธุ์ครับปุ๋ยเคมี อินทรีย์เคมีครับผมก็633ครับผมผมใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้แล้วครับผมครับก็ ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บปุ๋ยครับผม ครับปุ๋ยที่ผมใช้ครับยี่ห้อนี้นะครับ สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมวันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ย ทุเรียนนะครับ ผมก็จะวันนี้ผมก็จะใช้อินทรีย์เคมีครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโต ก็ทำใบให้เขียวเข้ม ใหญ่ขึ้นครับนี่ครับผมก็ใช้มา3 ครั้ง3 ครั้ง 3 หนแล้วครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ดู ปุ๋ยครับว่าผมใช้ยี่ห้อไหนอะไรครับ นี่ครับซึ่งใส่ไป3 ครั้งแล้วก็ทำให้ ใบทุเรียนของผมออกมา ใหญ่สวยงามก็ดีครับใช้แล้วก็เห็นผลดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปุ๋ยผมเลยครับที่ผมใช้ครับนี่ครับปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ตาอินทรีย์พันธุ์ครับปุ๋ยเคมีอินทรีย์เคมีครับผมก็633ครับผมใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้แล้วครับผม
น้ำมันเขาเดี๋ยวมันก็ละละ
ใส่เลยใส่เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ
ใส่ผมเนี่ย
เนี่ยใส่แบบนั้นนะถูกแล้ว
ตัวนี้เริ่มฟื้นแล้วเนี่ย
ใส่ไป3-4 กำมือแหละ เดี๋ยวอีกน้อย
มันหลบแล้วนะ มันหลบแล้วนะเดี๋ยวเข้มไป
นี่ครับผมวันนี้เรามาใส่ปุ๋ยกันครับ นี่ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มแบบนี้เลยครับ
ผมมาทำผมเนี่ยเห็นฟื้นดีเอง
นี่แต่ตรงนี้อีกหน่อยทิศ แต่ตรงนี้อีกหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวผมไปแล้วนะ
เนี่ยตรงเนี้ยอีกหน่อยนึง นั่นแหละรอบๆทรงพุ่มนั่นแหละ เดี๋ยว ใส่หน่อยไปเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ผมว่าเยอะไปนะ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับผมยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ที่ใส่ไอ้ต้นไหนมันใหญ่นะก็ใส่ตีกำมือหากำมือไปเลยเนี่ยต้นนี้มันใส่น้อยไปเนี่ย ใส่สัก3กำมือไปเลยมันเป็นอินทรีย์เคมีมันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่เคมี
เค็มป่ะ
ฟังไม่เค็ม
นะโอ้เค็มอย่างเดียวแหละ
ไปห่างๆห่างๆต้นนิดหน่อยนึง
โอ้โหนั่นเค็มทิ้งแล้วใบมันหนันทิ้งแล้ว
รกไหมครับยังไม่ได้ตัดหญ้า ใส่ห่างๆรอบสงพุ่มเลยเนี่ยหลากมันออกมาข้างนอกแล้ว
สงสัยผมได้รอบเนี่ยคือผมรู้มองเดียว
แหละใส่แบบนั้นแหละ อีกต้นเนี่ยใส่สี่กำมือเลย กี่ใส่ไป3ใส่4เลย
นี่ก็มือ
ปกติ2 ปีก็ใส่ต้นกินเป็นกิโลด้วยเนี่ย
พอแล้วเยี่ยมทดสอบแล้ว นี่ผมว่าเยอะเลย
เยอะใส่ตีหากับมือนู่นดิเยอะใส่ที่แรกอ่ะ
ไม่ละใบไปละใบมันนั่นไป
ไว้เหมียวลมมาที เหมียว เอาลมมาเยอะทีเร็ว ลมเร็วเร็ว ฝนตก ใส่ปุ๋ยไปฝนตกเลยครับอันนี้ใส่เยอะหน่อย
อย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยหากับมือเลยเนี่ย
5 6เนี่ยใส่ได้
โดนหาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ป่ะ
หมาแบบจังหวะนี้เลยเว้ยขอตีไปบอก แต่แบบเนี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ นี่ใส่ปุ๋ยไปฝนก็ตกไปครับ
ตรงนี้จะใส่มันนะ เดี๋ยว เขา เลี้ยงไว้ก่อน
อย่างนั้นยังไม่ต้องใส่ นี่ก็ใส่3 3 4ใส่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้โคนแล้วมันได้โคน
นี่ทุเรียนเล็กครับ
รู้ใบให้ทำใบเข็มนี่ได้ขนาดนี้เลยดีใจก็แหละ
ใส่ปุ๋ยไปได้แตกยงแตกยอดสวยงามครับผม เฮ้ยลองกองใส่ปุ๋ยของก้อนน่ะ
ใส่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ใส่ปืนเหรียญบางมันใส่หนึ่งเหมือนกัน
ใส่ปุ๋ยไปฝนตกไปครับวันนี้ชุ่มฉ่ำกันไปเลยครับ เฮ้ยท่านแม่เดินตามมาด้วยเอ้ย
มองผลประโยชน์มองผลประโยชน์
ผมใส่เป็น3 ครั้งแล้วครับ ปุ๋ยตัวนี้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ633
เอานะ ไอ้นี่เนี่ยไปดูอะไรวะเดี๋ยวจะเริ่มต้น
แล้วก็ใช้ ปุ๋ยยาของเดอะซันฟาร์มครับใบออกมาสวยงามครับ
ตรงนู้นมันเลี้ยงไหนมาเนี่ย
มัน หลากไม่ดี กิ่งข้างตัวนี้เริ่มแตกขยายออกมาสวยเลยครับ ใส่ลองกองให้ด้วยนะ
เนี่ยมันต้องหลดน้ำเลยนี่ ตกนะ
ลองกองลองกองเยอะๆเลย3 2 3เลย นานแล้ว พอเดี๋ยวตาย
นี่ส้มโอด้วย
หนุ่มโอเจเขาเนี่ย
ส้มโอของเจ๊ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ฟื้นมาแล้วเนี่ย
หมานี่กัดไก่ไปหมด
ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับสำหรับการใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมี633เพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม
เฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม